การเมืองจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ อีกสองคดี เรื่องของก้าวไกลนะฮะเรื่องของเศรษฐาผมเรียนได้ไงฮะยังไงก็เลื่อนไปก่อนก็บังเอิญฟลุกก็เลื่อนไปอย่างที่ผมเรียนไว้ การเมืองจะเป็นยังไงจับตามองให้ดีฮะมันยังมีอีกสองคดีนะฮะที่จะเกิดขึ้นในภายนี้และก็จะเกิดขึ้นในภายหน้าและสองคดีนี้จะเป็นตัวการสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของการเมืองพูดกันมาหลายต่อหลายวันนะเรื่องของทักษิณเรื่องของการเมืองเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของเศรษฐา นะครับเรื่องของก้าวไกลจะเอายังไงต่อไปและพอทักษิณได้รับการประกันตัวอะไรจะเกิดขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เบนซ์ไอ้ยไม่ใช่
มีค่ะมีรถพศสองเจ็ดนะเป็นรถเบนซ์ออกจากบ้าน แล้วก็ อีกคันหนึ่งเป็นแปดกยห้าเก้านะคะหกเบนซ์เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะว่าเป็นรถใคร
เมื่อกี้เหรอ ทักษิณเหรอ
ไอ้พวกนี้กำลังใช้กระบวนการถุงขนมภาคสองครับพี่น้องครับกำลังมีการวิ่งเต้นให้อดีตประธานศาลฎีกาสองคนอดีตอัยการสูงสุดหนึ่งคนพยายามวิ่งเต้นให้เขาได้รับการประกันตัวในวันที่สิบแปดมิถุนาที่ถึงนี้ครับแหล่งข่าวบอกผมชัดเจนว่าในวงการตุลาการไม่ happy ผมฟังแบบนี้ผมสบายใจผมยังเชื่อมั่นว่าวงการตุลาการไม่เอาถุงขนมครับพี่น้องครับเวลาพวกเราประชาชนลำบากมีปัญหาคดีต้องต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายใช่ไหมแต่ไอ้คนนี้เวลามีปัญหาคดีใช้ถุงขนมในการต่อสู้ให้พี่น้องจับตาดูว่าวันที่สิบแปดเห็นเมื่อวานปากดีให้สัมภาษณ์ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีสิถ้ามันไม่มีกระบวนการถุงขนมภาคสองไม่เกิดขึ้นหรอกมันต้องมีผมคิดด้วยสามัญสำนึกถ้านายก ไม่เคยมีประวัติเลวร้ายหรือประวัติหนีประกันมีความผิดครั้งแรกผมเชื่อว่าศาลท่านให้ประกันตัวใช่ไหมครับแต่ถ้านายขอมีประวัติเคยหนีประกันถ้าพี่น้องเป็นศาลพี่น้องจะให้ประกันตัวไหมและนายคนนี้เคยหนีประกันเมื่อปีห้าหนึ่งพี่น้องจะให้ประกันไหม งั้นผมเชื่อว่างานนี้มึงเอ๋ยติดคุกแน่นอนครับพี่น้องครับเขาพยายามวิ่งเต้นกระบวนการนี้ถ้าเห็นเขาที่ศาลให้สันนิษฐานได้ว่าถุงขนมมันทำงานเขาอาจจะได้รับการประกันตัวแต่ถ้าถุงขนมทำงานไม่ได้ผมเชื่อว่าวันนั้นไม่เห็นหัวหรือเงามันแม้แต่น้อยหนีครับพี่น้องครับงั้นวันที่สิบแปดที่จะถึงนี้ให้พี่น้องคาดเดาผมสันนิษฐานนะถ้าอยู่คุกแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ผมค่อนข้าง เทใจไปว่า มึงหนีแน่นอนครับพี่น้องครับแต่พี่น้องครับนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นผมย้ำนะครับว่า ความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่พวกคุณไปจับจ้วงไปให้ร้ายพระเจ้าอยู่หัวในอดีตที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ออกมาจากปากและหัวใจของคุณ คุณไม่ต้องไปโทษคนอื่น ท่านอัยการท่านให้โอกาสคุณแล้ว แม้แต่คุณร้องขอความเป็นธรรมเขาก็ให้โอกาสในเมื่อมีบทสรุปแบบนี้นักประชาธิปไตยมันต้องเคารพกติกา อย่างนี้มึงเอาแต่ได้นี่หว่า
คุณสุภาพินเป็นท่านทักษิณใช่ไหมครับอ๋อถ้าคุณสุภาพินเนี่ยนักข่าวฟังก็คือท่านทักษิณนะ แล้วคุณสุภาพินนอกจากนี้เป็นใครอีกครับที่ผมฟังดูอ่ะเห็นคิดเห็นเหมือนผมไหมว่าเป็น อธิบดีศาลอาญาใช่ไหมครับ อธิบดีตุลาการหรืออธิบดีศาลอาญาหรือเปล่าเนี่ยฮะหลายท่านก็ฟังดูรู้ว่าคนที่พูดเนี่ยหมายถึงท่านทักษิณและผู้บริหารศาลหรืออธิบดีก็ดีผมถึงบอกครับว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้เสียหายผมในฐานะทนายความของท่านทักษิณยืนยันว่ากำลังถอดเทปฟ้องร้องหมอวรงค์แน่นอน เรียกค่าเสียหายหลายร้อยล้านด้วยครับ ผมบอกไว้ก่อนสัปดาห์หน้าผมจะแจ้งหมายข่าว
ถามอีกนิดนึงกรณีที่หมอวรงค์อะค่ะ ตอนที่เขามาพูดถึงเรื่องถุงถุงขนมสองสองพันล้านที่ฮ่องกงอันนี้มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่อาจจะไม่ได้ประกันตัวไหมคะเขาเขาจะมีการนำมาพิจารณา
คือ คือเชื่อว่า มีทางศาลเขาตั้งคณะกรรมการที่กำลังสดับรับฟังนะแต่โดยส่วนตัวการพูดลักษณะนี้ในฐานะที่เคยอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ถ้า ผู้พูดอาจจะต้องมีความรับผิดชอบเพราะว่าผมเคยทำคดีอย่างนี้มาเยอะเพราะว่าในกระบวนการยุติธรรม สิ่งที่เขาอยู่กันได้คือเกียรติยศความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ ปกติการจะพูดข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐาน ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ ก็มันจะเกี่ยวข้องหลายองค์กรนะนะแล้วก็ขอยืนยันว่า กระบวนการยุติธรรมทุกคนจะต้องทำตามกฎหมาย
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้ก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญประมาณสี่เรื่องด้วยกัน ก็พอจะสรุปคร่าวๆได้ดังนี้นะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือประเด็นคุณทักษิณชินวัตรก็ได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประกันตัวห้าแสน คดีมหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ทางศาลก็นัดวันที่สิบเก้านัดพร้อมนะฮะในการสืบพยานนะครับ ก็เงื่อนไขก็คือห้ามคุณทักษิณออกนอกประเทศนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้น่าจะยาวนะฮะเพราะมีสามศาลด้วยกัน สามศาลด้วยกัน ก็ถือว่าคุณทักษิณนี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดามีอภินิหารเยอะนะฮะ ก็อย่างว่านะฮะคน ที่เป็นคนคุม พรรคการเมืองใหญ่อยู่แล้วลูกน้องเป็นนายกอยู่ ก็คงไม่ธรรมดานะฮะ พรรคพวกก็เยอะอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ที่เป็นไปนะครับ ส่วนการสรรหาสวนะครับดำเนินการได้ต่อนะครับเดินหน้าต่อพรปสวสองห้าหกหนึ่งมาตราสามสิบหก สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สองไม่ขัดรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะไปต่อได้เพราะฉะนั้นสวที่จะได้ มาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส้มแดงน่าจะได้เป็นส่วนใหญ่นะฮะ มีส้มมีแดงมีน้ำเงินนะฮะที่จะได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาเป็นว่าส้มกับแดงรวมกันเกินกึ่งหนึ่งละนะครับเพราะฉะนั้นพรบนิรโทษกรรมสุดซอยรวมมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะไม่ไกลเกินเอื้อมนั่นหมายความว่า คุณทักษิณแกไม่กลัวคดีหนึ่งหนึ่งสองหรอกคุณธนาธรแกก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าส้มกับแดงเนี่ยสวเนี่ย ไปรอเรียบร้อยแล้วนะฮะเดือนหน้าสวชุดเก่าก็จะหมดอายุไปสวชุดใหม่ก็จะมาทำภารกิจนะฮะนิรโทษกรรมนะครับคดีการเมืองตั้งแต่ปีสี่ สี่แปดจนถึงปัจจุบัน รวมหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ผมมองว่าถ้ารวมหนึ่งหนึ่งสองด้วยอันตรายมาก ก็จะสามารถทำให้เกิดความขัดแย้งจนกระทั่งพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหว เขาอาจจะต้องลงถนน นะครับถ้าลงถนนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ก่อนกันยาเนี่ย มีโอกาสสูงนะฮะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการแอนแอนแอนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า คือทหารเนี่ยเขาไม่ทำอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่ได้มีสถานการณ์บีบบังคับ เพื่อต้องการรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศนะฮะแต่ถึงทำไป มันก็ใช่ว่ามันจะหยุดนะฮะมันจะยุตินะฮะเพราะว่าต้องอย่าลืมว่า พรรคการเมืองฝ่ายแดงกับฝ่าย ส้มเนี่ยมีมวลชนค่อนข้างเยอะ จะทำอะไรก็ไม่ง่ายนะฮะแต่มันก็จะปั่นป่วนพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะไม่มีใครห้ามได้ ส่วนคดีคุณเศรษฐาเนี่ย ก็เดี๋ยวมีการ นัด นัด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 ในการนัดพร้อมในการที่จะ นำพยานทั้งสองฝ่าย มา เบิกความหรือเรียกว่าไต่สวนนะครับก็ยังทอดเวลาไปอีกประมาณสองเดือนนะคุณเศรษฐา ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ มีการยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติม มาในส่วนของกกต.แล้วก็ทางก้าวไกลด้วย ก็เดี๋ยวมาตรวจพยานกันวันที่เก้า กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดแล้วก็มีการตรวจ นัดพิจารณาต่อวันที่สามเพราะฉะนั้นก้าวไกลกับเศรษฐาเนี่ยน่าจะยืดออกไป ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานะครับกว่าจะตัดสินนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเหตุการณ์วันนี้ประมาณ สามสี่ เคสด้วยกันก็จะพอ บ่งบอก ได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ย มันก็ มันก็ต้องเป็นไปอ่ะนะฮะมีใครห้ามไม่ให้เป็นไปมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วสถานการณ์ณปัจจุบันการบริหารราชการแผ่นดินก็ก็แย่นะฮะก็แย่เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนก็ต้อง ช่วยกันอดทนนะฮะอดทนอดกลั้น แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับอัตเตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ส่วนใครจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับ ใครทำดีก็ได้ดีใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีอ่ะผมเชื่อไปอย่างนั้นกรรมมุนาวัตติโลโกนะฮะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ฝั่งทักษิณนะฮะก็ไม่ยอมเจอสื่อมวลชนหนีสื่อมวลชน นะครับทนายความก่อนหน้านั้นบอกว่ามาแน่ พอมาเสร็จเรียบร้อยทักษิณหลบ อัยการจากเดิมที่มีท่าทีว่าจะไม่สั่งฟ้องก็ปรากฏว่าจู่ๆก็มีการสั่งฟ้องแต่ไม่คัดค้านการประกันตัว นะครับขอให้ศาลเป็นผู้พิจารณานะครับปรากฏว่าศาลก็อ้างว่าเมื่อตำรวจอัยการ ไม่ขอคัดค้านการประกันตัวนะฮะจึงมีการปล่อยทักษิณชินวัตรนะครับ ให้กลับ ไปอยู่บ้านยังคงเป็นนักโทษอยู่นะครับให้กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมแต่มีเงื่อนไขที่น่าสนใจ เงื่อนไขที่ศาล นะครับอาญาได้ตั้งเงื่อนไขไว้คือทักษิณจะต้องนำพาสปอร์ตมาให้กับศาลโดยศาลจะยึดไว้ ปรากฏว่าทนายของทักษิณนะก็อ้าง ว่าพาสปอร์ตของประเทศไทยทักษิณไม่มีไม่มีพาสปอร์ต นะครับ แต่ทักษิณมีพาสปอร์ตของมอนเตเนโกรและมีอีกสองประเทศรวมแล้วสามฉบับ นะครับซึ่ง ทราบว่าเป็นหนังสือเดินทางทางการทูตนะครับแต่ทนายความบอกว่าไม่มีหนังสือเดินทางแต่ถ้าจะให้มีการส่งมอบคืนให้เนี่ย นะฮะก็เดี๋ยวไปขอหนังสือเดินทางใหม่คือหนังสือเดินทางของประเทศไทยหลังจากที่มีการยกเลิกหนังสือเดินทางของทักษิณชินวัตรไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะหนังสือเดินทางที่ศาลเรียกเนี่ยคือเป็นหนังสือเดินทางทุกฉบับแต่ทนายก็นะศรีธนญชัยอ่ะก็บอกว่าหนังสือเดินทางไทยไม่มีนะฮะ มีแต่ที่อื่นแต่ก็ไม่ได้บอกศาลว่ามีที่อื่นแต่ผมทราบว่ามีทั้งหมดสามฉบับ นะครับตอนนี้บางคนถามว่าเกมการเมืองจะเป็นยังไงศาลรัฐธรรมนูญก็ยกคำร้อง นะครับ เรื่องของสวไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญจะยังไงต่อไปอ่าเอาทีละเรื่องนะมีคนถามผมตรงนี้ทั้งวันเลย เอาทีละเรื่องเรื่องของทักษิณเนี่ย การที่ทักษิณ ไม่ได้ออกนอกประเทศเนี่ย นะฮะก็คงเป็นคำตอบนะ นะฮะการที่ถูกยึดหนังสือเดินทางนะมีกี่ฉบับต้องเอามาให้ศาล นะครับซึ่งถ้าไม่เอามาให้ศาล ศาลก็อาจจะอ้างนะเกรงว่าจะหลบหนี นะครับแล้วก็ยกเลิกการประกันตัวได้ นะครับ ประการต่อไป ทักษิณจะเดินทางไปไหนต้องมาขอศาลก่อนนะไม่ใช่จะออกไปไหนก็ออกไปได้นะนะฮะ ในคดีอื่นๆต่างกันไม่ต้องถูกยึดหนังสือเดินทางแต่คดีทักษิณเนี่ยศาลมีคำสั่งให้ยึดหนังสือเดินทางทั้งหมด นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองการขอประกันตัวของทักษิณเนี่ย ขอประกันตัวนะครับด้วยวงเงิน ห้าแสน บาทซึ่งศาลก็ให้ทำการประกันตัว นะครับออกมาเรื่องของทักษิณชินวัตร นะครับแต่คดีทักษิณจบหรือยังยังมีคดีอื่นๆ นะครับทักษิณยังมีคดีอื่นๆอีกทั้งหมด ห้าคดีเข้าไปฮะทั้งหมดสิบเอ็ดคดี สิบเอ็ดคดีเนี่ย ทราบว่าสิบเอ็ดคดีของทักษิณเนี่ย ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอีกสามคดี นะครับคือ มีรวมคดีทั้งหมดสิบเอ็ดคดีนะถูกฟ้องไปแล้วเนี่ย หนึ่งคดีอีกเจ็ดคดี ยกฟ้องจากอัยการอีกสามคดี ยังคงอยู่ที่พนักงานสอบสวนโดยก่อนหน้านั้นนะครับมีการออกหมายจับ แล้วก็ไม่ได้ระบุตัวบุคคลว่าอ้างว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็ไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้งั้นหมายความว่าก็คงค้างอีกทั้งหมด สามคดีในคดีมาตราหนึ่งสองไม่รวมคดีทุจริต ที่อยู่ในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับที่ยังคงค้างอยู่นะครับซึ่งคดีทุจริตตอนนี้ก็ไม่มีอายุความ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทักษิณต้องเผชิญกับวิบากกรรมนะครับถ้าเขายังพูดมากเดินสายพูดมากอยู่คดีต่างๆก็มีโอกาสจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับตามเวลาของมัน นะครับอีกเรื่องนึง ที่เป็นประเด็นร้อนๆในวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะครับตัดสิน ยกฟ้องกรณีสวนะครับว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ แต่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนแล้วนะครับว่าคดีเนี่ยยังไงก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ บางคนสงสัยอ้าวก็เนี่ยศาลตัดสินแล้วเนี่ยว่าไม่พรบเลือกตั้งไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับผมเรียนตั้งแต่แรกหุ้นส่วนฟังให้ดีนะฮะ กฎหมายเนี่ยจะมีกฎหมายหลักก็คือรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีกฎหมายลูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาว่ากฎหมายลูกเนี่ยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะ อันเนี้ยที่ศาลพิพากษาไป สี่มาตราไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่มาตราอื่นเนี่ยไม่ได้มีการตัดสินนะ สี่มาตราไปแล้วตัดสินไปแล้วไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญคือกฎหมายลูก แต่ ที่ผ่านมาศาลปกครอง ได้มีคำพิพากษาแล้วนะครับว่าระเบียบ ที่ออกโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับเรื่องของการหาเสียงเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งปฏิเสธที่จะอุทธรณ์ในคดีนี้และยืนยันจะเดินหน้าต่อไป นะครับจึงเกิดการเลือกตั้งสวอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมฮะในรูทนี้เนี่ยก็คงเป็นคำตอบ นะครับเป็นคำตอบชัดเจนนะ ว่า ระเบียบหรือการเลือกตั้ง ที่กำหนดโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น ขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะฮะนั่นคงชัดเจนนะอันนี้ก็คงชัดเจนละว่าจบละ นะฮะ นั่นหมายความว่าจะมีกระบวนการอย่างไร นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการฟ้องศาลอาญาทุจริตต่อไปเพื่อเอาผิดกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับถ้าศาลอาญาทุจริตชี้ว่าผิดนะฮะหรือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ โดนหนึ่งห้าเจ็ด เพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญนี่ นะฮะก็ต้องรับผิดชอบทางแพ่งแล้วก็รับผิดชอบทางอาญาด้วย การเมืองจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ อีกสองคดี เรื่องของก้าวไกลนะฮะเรื่องของเศรษฐาผมเรียนได้ไงฮะยังไงก็เลื่อนไปก่อนก็บังเอิญฟลุกก็เลื่อนไปอย่างที่ผมเรียนไว้ การเมืองจะเป็นยังไงจับตามองให้ดีฮะมันยังมีอีกสองคดีนะฮะที่จะเกิดขึ้นในภายนี้และก็จะเกิดขึ้นในภายหน้าและสองคดีนี้จะเป็นตัวการสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจ กลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆ ผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสา
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคน อยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย